สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Electrolux, thinking of you.
คุณผู้ชมยังอยู่กับ Business Talk นะคะ ดิฉันชยาทิพย์โรจนาโกสินทร์ค่ะ ตามต่อกันเรื่องของ Viral Clip คุณอรรถวุฒิ
ครับ
ต้องเป็นยังไงคะ คนถึงอยากจะกระจายคลิปเราออกไป
คือจริงๆศาสตร์ไวรัลเนี่ยมันก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่ายาก
ค่ะ
อืม
คือ
อืม
แต่แต่แต่มันมีความง่ายกับความยากก็คือว่าอย่างเมืองไทยอ่ะอยากให้เกิดไวรัลดราม่าไว้ก่อน
อืม
อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ตบตีเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่เชิงครับคืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าหนึ่งคือมีเรื่องมีราวที่ที่น่า
ไม่ขนาดนั้น ไม่คงขนาด
เออ
สนใจ
หรือสนุกสนานอืม
มี controversial
อืม
สองคือเอา celeb เข้ามาใช้
อื
อย่างยกตัวอย่างเคส
อืม
ม
แมกนัมอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องบอกว่านี่คือ celeb lead คือเป็นการแบบทำโมเมนตัมที่เกิดมาจากเหล่าบรรดาซีเลบหลายๆคน
ค่ะ
แล้วก็ผลักไปในกลุ่ม ranking ต่อต่อต่อไป
ค่ะ
top influencer ของสังคม กลุ่มที่เป็นพนักงานชั้นนำหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยมันเป็น
อือหือ
ค่ะ
ลักษณะทำเหมือนคลื่นนะครับ ออกไปเป็น
ค่ะ
wave แล้วก็สุดท้ายก็คือ entertainment
ก็ ใช่ค่ะถ้า
อ่าที่บอก
อืม
entertainment เนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างของโค้ก
อืม
ซึ่งเข้าไปในตัวของเทรนด์ของตลาดกังนัมสไตล์ก็
อืม
ค่ะ
ก็จะมีคลิปหนึ่งที่จะไม่ทราบว่าได้เห็นหรือเปล่านะคะจะเป็นคลิปของที่เป็นกังนัมสไตล์ของโค้กนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าเทียบแล้วมีวิวประมาณเป็นแสนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นแสนแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆก็แอบเห็นเซเลบริตี้หลายคนนะคุณพอลเล่ว่า
ครับ ครับ
อย่างโมเมเขาออกมาแต่งหน้าทำ
อืม
เป็น beauty blogger
บล็อกของตัวเองแบบนี้ แล้วสุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนที่โด่งดัง
ใช่
ใช
ใน
ใช่ใน
่
คลิปในออนไลน์
วงการนั้นอ่า
ใช่อาทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน อยากจะโปรโมททำคลิปบ้าง ต้องเริ่มต้นยังไงคะคุณพอลลี่
อืม
ค่ะ คือจริงๆก็คงต้องเริ่มจาก strategy ในภาพรวมก่อนว่าเราทำเพื่ออะไรนะคะ
ค่ะ
คือการสร้างไวรัลในวันนี้จริงๆ เป็นศัพท์ซึ่งเข้าใจผิดตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
คือไวรัลนี่เป็นสิ่งซึ่งเกิดขึ้นเอง ไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายเนี่ยมันก็เป็นไวรัลได้นะคะ
อืม ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าของที่แบรนด์ทุกแบรนด์ควรจะโฟกัสก็คือ word of mouth มากกว่า คือทำแล้วให้คนพูดถึง
ค่ะ
แล้วก็ควรจะโฟกัสให้ได้เป็น positive ด้วย คือพูดให้เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นการที่เราทำ
อืม
advertising หรือทำอะไรก็ตาม เราต้องการให้คนเนี่ยเห็นเรา แล้วก็จำเราได้ แล้วก็เข้ามาทำอะไรบางอย่างกับเรา คือเป็นการ generate leads ลงมาที่เว็บไซต์นะคะหรือมาตั้งสถานที่ที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
การสร้างไวรัลทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องมองในภาพหรือว่าสร้าง benefit เหล่านี้ยังไงนะคะนั้นอย่างแรกก็คือว่าเราต้องการจะให้คำพูดที่เกิดขึ้นในไวรัลนั้นคืออะไร
อืม ค่ะ
นะคะอย่างเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีของ ดี แท็ก ซึ่งทำเรื่องของ disconnect to connect
ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นเป็นลักษณะของ ซี เอส อาร์ campaign ก็คือคุณหันมามองคนข้างๆคุณไหม
ค่ะ
คุณเอาแต่คุยมือถือ
อืมที่แบบไม่ไม่เห็นตัว
อืม
เออไม่เห็นตัวหายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นถือเป็น
หันมาเห็นแต่มือถือลอยอยู่เออ
ซี เอส อาร์ นะคะเป็นไวรัลไม่เป็นนะคะหรือแม้กระทั่งตัว
ค่ะ
เกาะลันตาไอ้ขอโทษค่ะเกาะปันหยีใช่ไหมคะซึ่งเป็นเตะฟุตบอลนะคะตัวนั้นเองก็เป็นไวรัลกระจายไปทั่วเมืองจีนไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ของเหล่านี้เนี่ยเป็นความแปลกใหม่เป็นความที่มีความรู้สึกดีที่ได้เห็นนะคะเหล่านี้เป็น
ค่ะ
online branding แล้วก็เป็น ซี เอส อาร์ ได้นะคะประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
communication message ที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยมัน integrate ทั้งแคมเปญได้หรือเปล่านะคะ
อือฮึ
อืม
ถามว่าต้องมี push ไหมมีนะคะคือไวรัลที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปในโดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆในต่างประเทศนี่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Nike ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยค่ะเขาลงทุนใน media ในตัวที่หมุนมันออกไปก่อน
ค่ะ
นะคะคือต้องหมุนให้คนเห็นมากที่สุดก่อนจากนั้นเนี่ยเขาต้องเช็คว่าหลังจากที่ปล่อยมันออกไปแล้วเนี่ยมันมีการหมุนเคลื่อนไหวของมันเองไหมถ้ามันเคลื่อนไหวได้เกิดไวรัลขึ้นนะคะถ้ามันยังไม่เคลื่อนไหวบางทีอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
media หรือว่าต้องปล่อยมันไปแล้วเริ่มตัวใหม่
ค่ะ
เหล่านี้เป็น strategy ทั้งหมดเลยค่ะที่ต้องวางแผน
ค่ะ
นะคะหลักเลยก็คือว่า communication message ที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร เริ่มจาก communication message ก่อน แล้วก็เริ่มมองว่าใครจะ activate ของเหล่านี้ให้ อาจจะใช้ celeb อาจจะใช้คนที่คนรู้จักเยอะ หรืออาจจะใช้คนธรรมดานี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ต้องมี
ค่ะ
integrate กับ media ทั้งหมดว่า media เนี่ยพูดถึงตัวนี้ยังไง มีการ support ยังไงนะคะก็คือผลักกันออกไปให้เต็มรูปแบบ
ค่ะ คือเราจะเล่น alone ไม่ได้ คือหมายว่าจะยิงตัวเดียวไม่ได้ เราควรที่จะ merge กับ
ถ้ายิงตัวเดียวต้องแรงมากๆค่ะ
อื
ต้องแรงมากๆนะคะอย่างกลุ่มที่ทำได้สำเร็จตลอดเวลาเลยก็คือกลุ่มเพลงนะคะเพลงนี่มีผู้ฟังอยู่แล้วเป็นหลักสิบล้านนะคะ launch อะไรก็มีคนฟัง
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความอารมณ์ดีของคนเป็นสิ่งที่ดี แล้วเป็น benefit ที่รับโดยตรงจากการฟังไวรัล
ค่ะ ค่ะ
นั้นของพวกนี้มันไปของมันเองนะคะอันนี้ก็ต้องดูว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
integrate เอาของพวกนี้มาใช้ได้หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีเรื่องของกีฬานะคะซึ่งของพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะที่หมายว่า
อืม
communication ที่ออกไปเราต้องการจะขมวดยังไงให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็
อืม
strategy โดยภาพรวมแล้วเอา media มาช่วยได้ไหมเมื่อ media ส่ง lead มาแล้วเนี่ย lead ไปขมวดเป็นอะไรนะคะเราคงไม่ได้อยากให้เขาเห็นภาพเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรกับเรา แต่ว่าเราอยากให้เขาจำเราได้หรือเปล่า หรือว่าเราต้องการให้เขาลงมาถึงในที่ที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจเป็นแอปหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขาเนี่ยยอมที่จะเข้ามาร่วมทำบางอย่าง
อืม
นะคะส่งต่อแชร์แล้วพูดถึงนะคะของเรานี่คือการกระจาย
ค่ะ
word of mouth ค่ะ
สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
อย่างคุณมณีค่ะ หลายๆคนบางบริษัทหลายๆบริษัทบอกว่า เอ้ย เอา ที วี ซี คือไปจ้าง Production House ทำ
อ่า
ที วี ซี ขึ้นมาตัวหนึ่งที่ on air ละครหลังข่าว อย่างนี้จะเป็นไวรัลได้ไหมคะ
ถ้ามันแรง
อืม
ถ้ามันแรงจริงก็เป็นไวรัลได้
ค่ะ
ค่ะ
มันสร้างกระแสจากคนที่คือเราต้องการ reach ให้คนได้เยอะที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่ดูทีวีก็คือกลุ่มดูทีวีนะคะ มันจะมีอีกหลาย ๆ กลุ่มที่บางกลุ่มเนี่ยเริ่มจับเข้ายากอย่างเช่นวัยรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
การเป็นไวรัลเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มให้ได้มากกว่าที่จะเข้าทีวีอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
นะคะ มันได้หมดนะคะทุกอย่างมันเป็นสามารถไวรัลได้หมด
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่องของอันนั้นคอนเทนต์นั้น
คอนเทนต์อืม
ค่ะ
ว่าเราจะทำให้มันเป็นไวรัลได้ดีหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ค่ะ
ถ้าส่งไปคอนเทนต์ไม่ดีไวรัลต่อมันก็คงไม่มีประโยชน์
อืม
ค่ะ
ก็ไม่มีใครดูอยู่ดี
ค่ะ มากันที่อีกประเด็นหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมที่น่าสนใจมากคือว่าออนไลน์ หลายๆคนรู้ว่ามีการ interactive ได้ ลูกค้าคุยกับเราได้หรือด่าก็ได้
อือฮึ
แต่นี้ปัญหาคือพอเราปล่อยให้ลูกค้าฟรีสไตล์และสามารถ interactive กับเราได้ ปัญหาคือ crisis แล้วสิ เขาวิจารณ์เรา เขาด่าเราเขา
อือฮึ
ทำได้ทุกอย่างเลย อย่างนี้เราจะต้องปรับตัวยังไงคะ
จริงๆ ที่ recommend ลูกค้าตลอดเวลาคือว่าดิจิตอลมันจะมีแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า listening platform ครับ ก็คือว่ามันเอาไว้
ค่ะ
track conversation ของคนที่พูดถึงแบรนด์ บนโลกออนไลน์ทุก
อืม
อืม
ประเภท ไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ดอย่างพันทิป Facebook Twitter ทั้งหมดเพื่อที่
ไม่ว่าจะเป็นแง่ดีหรือไม่ดี
ถูกต้อง ซึ่งเครื่องมือตัวนี้มันสามารถเช็คได้ว่าคำพูดที่พูดเกี่ยวกับแบรนด์นั้นน่ะมันออกมาในแง่
ค่ะ
positive หรือ negative
อันนี้เป็นเว็บไซต์หรืออะไรคะ
เป็นเป็น
เป็น
เป็น
tools ครับ
tools
tools หนึ่ง
ซึ่ง
ค่ะเป็น tools
เลย
ซึ่งจริงๆ จะมีหลายหลายหลาย
ค่ะ
แล้วแต่บริษัทแล้วแต่บริษัทค่ะ
ยี่ห้อขอไม่ mention ละกันแต่แค่ว่าแค่ว่าอย่างทุกบริษัทส่วนใหญ่
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นโดยเฉพาะลูกค้าใหญ่ๆ
ก็จะมีการ track ได้
เราจะ recommend ให้ลูกค้าใช้ตัวนี้
ค่ะ
ซึ่งสมมติเราทำการ monitoring มาแล้วเจออะไรที่ผิดปกติ
อือฮึ
หรือ crisis situation อะไรก็แล้วแต่ต้องให้ลูกค้ารีบ take action เพราะว่าถ้าปล่อยเนี่ยมันจะบานปลายมากอย่างมีเคสมือถือเจ้าหนึ่งที่ตอนนี้โด่งดังมากอย่างเงี้ยยก
อือฮึ
ค่ะ
ตัวอย่าง คือ
ค่ะ
อันเนี้ยจริงๆ เคสนี้มีมาสักพักหนึ่งแล้ว มันเพิ่งมาเปรี้ยงเอาอะเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งอย่างเงี้ยแปลว่าก็คือเขาอาจจะไม่ได้
ค่ะ
track เรื่องของ
อือฮึ
monitoring platform ตรงนี้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่า
อืมก็ไปใช้บริการซะ
ถูกต้องก็คืออาจจะต้องมีการมอนิเตอร์เพราะยิ่งถ้าแบรนด์ใหญ่ความน่ากลัวของตรงนี้คือ
อือฮึ
negative เนี่ยมันเอาออกจากใจคนอะยากคนก็จะจำแล้วว่า
ค่ะ
อือฮึ
เฮ้ยใช้ยี่ห้อนี้เดี๋ยวพนักงานเอาไปใช้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยดูตรงนี้เพื่อที่จะ
ค่ะ
control จากนั้นเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าสังเกตดีๆว่ายุคนี้ครับ Facebook ของแบรนด์เริ่มกลายมาเป็นที่ร้องเรียนของ
ค่ะ
อืม
consumer แล้ว จากที่
อืม
objective ของ Facebook คือเป็นแฟนเพจเป็นแบรนด์
เป็นแฟน
อืม
เพจแฟนเพจตอนนี้เริ่มกลายมาเป็น
เป็น channel หนึ่งให้กับลูกค้า
Help Desk ให้กับลูกค้าเข้ามาบ่นเข้ามา
<laughs> ค่ะ
complain เข้ามาขอความช่วยเหลือ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ลูกค้าหลายรายก็จะเริ่มจัดสรรทีม call center หรือ support
ค่ะ
มาเป็นแอดมินเพื่อตอบคำถามลูกค้า
อืม
standby Facebook ไว้เลยนะเธออย่างนี้
ใช่ซึ่งบางลูกค้าที่ซีเรียสอย่างเช่น
ค่ะ
telecom มีการตั้ง
ค่ะ
เค พี ไอ กับพนักงานไว้เลยครับ อย่างเช่น ลูกค้ามาถามคำถามภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ต้องตอบคำถามให้ได้ภายใน
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
อืม
อืม
ถ้าเกินจากนี้ถือว่า เค พี ไอ ไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
เธอตกแล้ว
ซึ่งซึ่งจริงๆ
ค่ะ
ลักษณะนี้มีการทำบนพันทิปสักพักหนึ่งละ
ค่ะ
แต่ช่วงหลังต้องเริ่มมาทำบน Facebook เพราะเทรนด์ของ consumer ที่เริ่มเข้ามาเริ่มร้องเรียนผ่านตรงนี้มากขึ้น
อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ถามคุณมณีค่ะว่า แล้วอย่างนี้ลูกค้าคือแบบว่าพวกเหล่าเจ้าของบริษัทต่างๆ พอโดนลูกค้าเข้าไปคอมเมนต์ สมมติว่าอันนี้เราไม่มีเครื่อง monitor tools อันนี้นะสมมตินะ
อืม อืมอืม ครับครับ
แล้วเราโดนวิจารณ์ไปเรียบร้อยทำไมมันเป็นแย่มันเฮงซวยมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้ ในหน้า Facebook เราหรือในไหนก็แล้วแต่ต้องทำยังไงคะอย่างนี้
พวกนี้เราคงวิธีการของเราก็คือเราคงต้องแจ้งลูกค้านะคะแล้วก็หาวิธีเพราะว่าถามว่าด้วยเอเจนซี่เองหน้าที่เนี่ยเราไม่สามารถตอบคำถามหรืออะไรที่จะให้กับลูกค้าโดยตรง
ค่ะ ลูกค้าต้องทำเอง
ลูกค้าต้องตอบเองนะคะแต่ต้องรีบแจ้งให้กับลูกค้าเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับลูกค้ามากที่สุดนะคะเพราะว่าบางคำถามเนี่ยหรือบางโจทย์เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะตอบ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ไม่ได้
ค่ะ
นะคะหรือว่าผิดจากที่เขาต้องการจะให้สื่อสารนะคะ
ไม่ตอบได้ไหมคะ นิ่งสยบความเคลื่อนไหว
บางครั้ง
ค่ะ
คงต้องดูนะคะว่าอันนั้นเป็นยังไง บางครั้งก็อาจจะต้องใช้วิธีบางอย่างเหมือนกัน ที่จะนิ่งหรือจะต้องตอบ
ค่ะ
การบางครั้งถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าตอบโดยไม่ถูกหลัก หรือการยิ่งไปกระพือเนี่ยมันก็จะยิ่งไปกันเรื่อยๆ
อืม อืม
นะคะมันจะมี
อืม
strategy เหมือนกันในการบริหารการ crisis พวกอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณพอลลี่ค่ะทำยังไงดีคะ
ค่ะ คือต้องเรียนว่าอย่างแรกเลยแบรนด์ต้องจริงใจ นะคะคือคุณเปิดหน้าหน้าหน้าบ้านคุณแล้วล่ะนะคะการเปิดหน้าบ้านนี่คือใครก็ตามมันเขียนอะไรได้หมด
อืม
Facebook มีจุดเด่นที่สุดก็คือ two way communication ก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดทางเดียวเลย
ค่ะ
วันนี้มีคนมาคุยกับเราแล้วนะคะเราอยากได้ประโยชน์จากตัวนี้เราอยากจะรู้ว่าคนพูดถึงเรายังไงนะคะวันนี้เขาอยากจะมาคุยกับเราเนี่ยประเด็นก็คือว่าเขาเดือดร้อน ถ้าเราไม่คุยกับเขาเขาไปคุยที่อื่นเนี่ยหนักกว่าอีกนะคะคราวนี้เขามาคุยที่
ค่ะ
wall เราแล้วเนี่ยการ handle ที่ wall เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมาก มีความ sensitive แต่สำคัญที่สุดคือต้องจริงใจ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต้องรีบแก้ไข นะคะถ้าผิดก็ต้องขอโทษนะคะเพราะถ้าเกิดเราแก้ไขไปแล้วเนี่ยแล้วคือเขาเขาโอเคเนี่ยเขาจะมาขอบคุณเราพอเขาโอเคเขาขอบคุณเรานี่จะเป็น
ค่ะ
positive ขึ้นมาทันทีเลยนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะที่เราจะปล่อยให้ทุกอย่างมันวิ่งของมันไปเองนะคะ
ค่ะ
มันจะเกิด negative ขึ้น ซึ่ง negative เนี่ยต้อง handle คือแบรนด์เนี่ย communicate กับคนมากมายตลอดเวลานะโอกาสที่จะมีข้อผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องรีบรีบรับฟังและแก้ไข
ค่ะ
นะคะอันนี้คือ communication เลยค่ะว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้แบรนด์เป็นที่รักของคนได้
ค่ะ
Facebook มีวัตถุประสงค์อย่างนั้นนะคะงั้น
อืม ค่ะ
reputation ที่เกิดขึ้นในว่าหน้า wall ที่เราจะ track เลยก็ตามเนี่ยคือ engine อย่างเดียวช่วยไม่ได้ต้องมีคนจัดการ คนอ่านอย่างเดียวก็ไม่พอต้องมีคนเข้าไปแก้ไข
ค่ะ อืม
นะคะงั้นกลุ่มเอ่อ corporate ใหญ่ๆทั้งหมดตอนนี้ทราบแล้วว่าการที่เราจะเปิดหน้าหน้ากากหรือหน้า window ของเราขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะมีคนเข้ามาคุยกับเรามากขึ้นนะคะถ้าคุยถึงเราดีโหเรามีความสุขมากเลยค่ะมีคนเข้ามาชม
ค่ะ
แต่ถ้าเขาคุยถึงเราไม่ดี อันนี้เป็นสิ่งซึ่งต้องมี strategy หลายๆหลายๆมุมที่ต้องมองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาอาจจะไม่คุยที่หน้า Facebook เราเขาไปคุยที่อื่น ซึ่งคุยที่อื่นอาจจะหนักกว่าอีกค่ะ
อือฮึ
นะคะงั้นจำเป็นเลยค่ะว่าเราต้องไปดึงเขามาคุยกับเราที่นี่ง่ายกว่า
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดกันไปหลายอย่างแล้วนะคะตั้งแต่แอปพลิเคชันนะคะเรื่องของ ไลน์ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ YouTube แล้วก็ Search Engine ถ้าเกิดให้จัด top ตอนนี้ควรจะเทเงินไปที่ไหนมากที่สุดคะ
มันขึ้นอยู่กับโจทย์ลูกค้าแต่ละคนจะบอกไม่ได้เลยว่าจะควรจะเทไปที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มันคงตอบในเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยด้วยสื่อแต่ละสื่อเนี่ยจะต้องตอบโจทย์ในคนละส่วน
อืม
นะคะ อย่างเช่นโอเคจะบอกว่า ไลน์ มันคงต้องตอบในเรื่องของถ้าเราต้องการ awareness บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องไปเล่นสื่อนี้สื่อนี้คงตอบไม่ได้ว่าจะเทอะไรนะคะ
ใช่
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับลูกค้ามากกว่า
ค่ะค่ะอยู่ที่จุดประสงค์ว่าอยากได้ยอดขาย
นะคะ
อืม
ใช่อือฮึ
เยอะหรือว่าอยากได้ awareness เยอะนะคะก็เล่นเกมเอาซะอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือถ้าอยากได้ยอดขายเยอะอาจจะจัดเป็นโปรโมชั่นเอาซะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือถ้าง่ายๆถ้าคำถามเนี้ยครับ
ค่ะ
ต้องตอบมาให้ได้ก่อนว่าลูกค้าเป็นใคร
คุณต้องการอะไรแล้วก็อืม
อืม
เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนพฤติกรรมการใช้สื่อดิจิตอลก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนใช้โซเชียลมีเดียเยอะมาก บางคนใช้มือถือเยอะมาก
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
หรือบางคนมีการใช้
ค่ะ
Search Engine เยอะมาก อย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกมาก่อนว่าแบรนด์อะไร
ค่ะ
ลูกค้า target ไหน เราถึงจะ
ค่ะ
แล้ว
recommend ได้ว่า
แล้วโจทย์ต้องการทำอะไร
ลักษณะถูกใช่ ลักษณะของสื่อ
แล้วแต่ Product ด้วย
ถูกต้อง แล้วเราถึงไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
develop เป็นพวก strategy อะไร behind จากโจทย์ตัวเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม แน่นอนนะคะ คุณผู้ชม ในเมืองไทยคือการมี สามจี
อืม
มีแน่นอนแล้
ใช่ค่ะ
ใช่
วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
จริงๆ ความน่าสนุกซึ่งเริ่มเห็นตั้งแต่ปีนี้แล้วก็คืออย่างที่ผมบอกอะครับ คือเรื่อง
ค่ะ
mobile mobilization อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
อือฮึ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้ในการทำเรื่องของ strategy เรื่องของ content
อือฮึ
มันคิดถึงแค่ content ที่ display อยู่ในเว็บไซต์ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
มันต้องคิด beyond ไปเลยว่า
คิดเผื่อไปเลย
ถูกต้องว่าถ้า
อือฮึ
ค่ะ
เราจะทำรูปแบบนี้ให้ได้ support สาม สกรีนอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงก็คือ Mobile Tablet พี ซี คุณวาง strategy ของ content ก้อนนี้ยังไงให้
อืม
ค่ะ
ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเริ่มมีความสำคัญชัดเจนในปี สองพันสิบสาม แน่นอนอ่าซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นแรงผลักดันมาจาก
อืม
สามจีและ
อือฮึ
device ด้วย
ค่ะ
สอง ส่วน
ค่ะทีนี้พวกเรา
ครับ
Content Developer ต่างๆ
ครับ
เนี่ย แต่ละสกรีนก็จะต้องพัฒนาให้ไม่เหมือนกันด้วย
คือเนื่องจากว่าจริงๆ แต่ละสกรีนคนใช้ด้วย objective ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่าง เอ่อพี
อืม
ซี คนใช้หาข้อมูล
ค่ะ
หรือ productive คำว่า productive คืออะไรที่ยังต้อง
เอกสารหรือว่า
อืม
ใช้เอกสารหรือการเข้าไปเล่นอะไรที่ต้องอาศัย
กราฟิก
participation หนักๆ อย่างเงี้ยคอมเมนต์เว็บบอร์ดอะไร
ค่ะ
อือฮึ
ก็แล้วแต่ พี ซี ก็ยัง lead อยู่นะครับ จากการ
ค่ะ
tracking ในในระบบ ในขณะที่มือถือคนต้องการหาอะไรเขาเรียก instant คืออย่างเช่นไปดูเสื้อผ้าร้านนี้อยาก search อ่าหรือว่า snap ถ่ายรูปอะไร
อืม Google เดี๋ยวนี้เลย ค่ะ
อือฮึ
ก็แล้วแต่คือต้องการ active response แล้วก็ keep connect ก็คือ
อืม
social media อันนี้มือถือ
อืม
ในขณะที่
อืม
tablet objective หลักเลยของคนคือ entertain ดู magazine เล่นเกมอะไรก็แล้วแต่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยลักษณะคอนเทนต์ในแต่ละ
ค่ะ
device ก็คือต้องออกแบบมาให้ตอบโจทย์กับพฤติกรรมของเขาที่มันไม่เหมือนกันในแต่ละสกรีน
ค่ะ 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 สามจี มาแล้วค่ะ คุณมณี
คิดว่า สามจี มาเนี่ยงบคงไปที่ mobile เยอะขึ้นจาก
อืม
ค่ะ
เดิมที่มันจะเป็นหน้าเว็บไซต์ธรรมดานะคะก็คงต้องมีเรื่องของเงินเนี่ยที่จะต้องไปทำอะไรแอปที่จะลงสำหรับมือถือมากขึ้นหรือในเรื่องของหาวิธีที่จะเข้าในตัว
ใช่ใช่ อืม ครับ
mobile
อืม
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ คุณพอลลี่คะสามจี
ค่ะ
จะสร้างความเปลี่ยนแปลง มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับโลกของสื่อโลกการตลาดและพฤติกรรมของคนไทย
สามจี มาดีค่ะ แต่สนุกขึ้นมากขึ้นถ้าสมาร์ทโฟนราคาลงมาด้วย
อืม
ค่ะ
ใช่
เอาฝากสมาร์ทโฟน
คือวันนี้เนี่ยต้อง ต้องเรียนว่าสมาร์ทโฟนจริงๆ
ค่ะ
ตอนนี้สมาร์ทโฟนก็เหลือเครื่องละประมาณ ห้าพัน บาทละ
อืม
นะคะก็ทำให้เรียกว่า ผู้บริโภคทั่วประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสจะ access กับทั้ง speed แล้วก็ทั้งภาพเสียงซึ่งมันครบนะคะเพราะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมีแอปมีอะไรต่างๆ
ค่ะ
ที่เอาไปใช้ต่อได้
อืม
นะคะเพราะว่าการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าเกิดหลายๆคนสังเกตเนี่ย utilities เป็นของที่คนใช้เยอะมาก เพราะว่าสามารถเอาไปใช้ต่อทำงานได้นั้นสมาร์ทโฟนเนี่ยถูกเอาไป
ค่ะ ค่ะ
apply ใช้กับกลุ่ม professional มากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะกลุ่มสถาปนิกดีไซเนอร์นะคะใช้กล้องในสมาร์ทโฟนทำงานคุยกับลูกค้าจบเลย
ค่ะ
นะคะจะสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อเดี๋ยวนั้น ส่งคุยกับคุยลูกค้าลูกค้าโอเคปุ๊บสั่งซื้อเลยนะคะนั้นการเข้าถึงของ
อืม
สามจี เนี่ยเพื่อให้การแพร่กระจายของข้อมูลเร็วขึ้นสะดวกขึ้น
ค่ะ
แต่สมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นตัวที่integrate กับแอปทำให้การ communication การขายจบลงได้เร็ว นะคะงั้นถ้า
ค่ะ
สามจี มาคู่กับสมาร์ทโฟนนี่จะน่ารักมากค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะและนั่นนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
Business Talk วันนี้นะคะต้องบอกว่าปี สองพันสิบสอง ผ่านพ้นไปนะคะหลายๆคนทำนายว่าเป็นวันสิ้นโลกสิ้นโลกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปี สองพันสิบสาม สามจี มาเมืองไทยแน่นอนนะคะแล้วก็ดิจิทัลออนไลน์เทรนด์ต่างๆจะมีการเปลี่ยนแปลงนับจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแขก
ค่ะ
ทุกท่านนะคะคุณมณีนะคะคุณอรรถวุฒิและคุณอุไรพรสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ